สวัสดีฮะพบกับช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอลวันนี้จะมารายงานผลฟุตบอลคืนวันจันทร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 นะฮะ เริ่มต้นที่รายการแรกเลยนะฮะกันโชซิลาอิตาลีกายารีนะฮะเปิดบ้านเสมอกับนาโปลีไป1-1โบโลญญาก็เปิดบ้านเอาชนะสเปเซียไปได้2-1ต่อไปเป็นลาลิกาสเปนนะฮะเซลตาบิโกเปิดบ้านเสมอกับเลวันเต้ไป1-1ต่อไปเป็นผลบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะฮะซันตาคาร่านะฮะเปิดบ้านเสมอกับปอร์ติโมเนนเช่ไป1-1เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะฮะแลนเดอร์เปิดบ้านแพ้ให้กับวีบล็อกไป0-1ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะฮะกัตเชฟเปิดบ้านแพ้ให้กับกาลาตาสลายไป2-3นี่เป็นผลบอลคู่ที่เด็ดคืนประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 ฝากกดติดตามเสี่ยบอมสายปั่นบอลด้วยนะฮะจะมารายงานผลฟุตบอลคู่ที่เด็ดให้ท่านได้รับชมทุกวัน ขอบคุณมาก ครับผม